ไม่เล่นด้วย โบสุนิตาปรี๊ดแตกโดนนำชื่อแอบอ้างกู้เงินออนไลน์ เรียกว่ารีบออกมาเตือนภัยชี้แจงเร่งด่วนสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่โบสุนิตา หลังโดนนำชื่อไปแอบอ้างในการกู้เงินออนไลน์ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นสุดเด็ดว่า มีผู้หวังดีส่งภาพนี้มาให้และญาติๆก็ส่งมาให้ แปลว่ามีคนเห็นภาพนี้ไม่มากก็น้อย ทีแรกว่าจะเฉยๆไป แต่มีคนส่งซ้ำมาให้ และได้ปรึกษากับพี่ๆทุกคนบอกไม่ควรเฉยนะโบ โบเลยอยากให้เจ้าของภาพซึ่งโบไม่ทราบว่าเป็นใคร โบไม่เคยกู้เงินจากสถาบันการเงินใดๆทั้งสิ้น กรุณาเอาชื่อโบออกจากรูป ถึงจะมีคำลงท้ายว่าชื่อเล่นก็ตาม โบไม่เล่นด้วยนะคะ เพราะชื่อนี้นามสกุลนี้มีตัวตนอยู่จริง คุณใช้นามสมมติอื่นก็ได้ คนอ่านเขาเข้าใจได้ค่ะ ภาพนี้ได้มาจาก Facebook ถ้ายังเห็นอยู่อีก จะไม่มาเตือนแบบนี้แล้วนะคุณขา ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้สาวโบ เอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปเลยจ้า